สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะมาอธิบายขั้นตอนการเคลมประกันโควิด ว่ามีขั้นตอนการเคลมอย่างไร และใช้เอกสารอะไรบ้าง ถ้าเป็นชุดตรวจแบบเร่งด่วนให้สังเกตในใบตรวจ จะมีคำว่า เอ จี Test ผลตรวจแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ผลตรวจที่จะใช้เคลมประกันโควิดได้ จะต้องมีคำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ โควิด สิบเก้า หากทราบผลตรวจแล้ว ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีเตียงรักษา วันที่เข้ารักษาให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีประกันโควิดกี่ฉบับ ขอเอกสารตามจำนวนที่ทำไว้ โรงพยาบาลจะให้เอกสารฉบับจริงหนึ่งชุด สำหรับลูกค้าที่ทำประกันไว้หลายฉบับ ให้ใช้ชุดสำเนาที่มีตราประทับโรงพยาบาลแบบปั๊มสดทุกใบ เอกสารที่ใช้ในการเคลมมี หก อย่างนะคะ หนึ่ง ผลตรวจโควิดที่มีคำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง ใบรับรองแพทย์จะได้หลังจากรักษาตัว สาม แบบฟอร์มเคลมประกันที่ทำไว้ สี่ กรมธรรม์ของผู้เอาประกันภัย ห้า หน้าสำเนาบัตรประชาชน หก หน้าบุ๊กแบงก์ของผู้เอาประกันภัย เป้แนะนำให้ส่งเอกสารแบบไปรษณีย์ไทยแบบลงทะเบียน อี เอ็ม เอส กันเอกสารหายระหว่างทาง ควรถ่ายเอกสารชุดสำเนาไว้หนึ่งชุด เป้รวมแบบฟอร์มประกันโควิดทุกบริษัทไว้ใต้โพสต์นี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ